บายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนวันนี้อ้นสั่งทรายพี่น้องเพิ่นมาส่งทราย นะว่าวัน ทรายรถหนึ่งสี่แสนห้า มาจากตลาดพี่น้องไปซื้อเครื่องก็เลยไปสั่งอัน ปูนนี่พี่น้อง เบาไก่กินข้าวทางนี้
เขาปนป้า
กินข้าวป่นปลา
ปลาปลาดุก
ปัน
อืมปลาดุก
กินยัง
ป่นเป็นโตเลย
ฮะ
ปนกับปลา แล้วก็แพ้ภายในแม่ก็เรียกต่อ
จะเริ่ม แต่ห้องทางในห้องโถงไปเลยพี่น้องนะ
เดี๋ยวขอจับเนี่ยหมูเลย
ทางหลังเฮา สงสัยพ่อเฒ่าไว้มาบ่เออ
เห็นนอนอยู่
<laughs> นอนอยู่พี่น้องสงสัยพ่อเฒ่าไว้มาบ่ปกติเสียงเพิ่นในดังกว่าหมู่กว่ามันน่ะ
นี่มันโมเสียงไปวะ
เออมื้อนี้บ่มีเสียงเพิ่นก็เลยบ่ได้มาเพราะว่า เฮ็ดหยังเอ้ย
ก็ปลาอยู่
ไปเกลือปลาไปสั่งปูนอย่างนี้
หนึ่งปลา
ให้บ่เตะไปเกลือปลาก่อนพี่น้อง นี่ก็คือว่าสิก่อมื้อนี้ขึ้นแล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ พ่อเฒ่าดองเพิ่นว่า ก่อมื้อนี้แล้วพี่น้อง น้าบ่าวเพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปพี่น้อง
เฮ็ดหยังน้าบ่าว
โอ้ย สร้างรถจอดเสียแขนโทรทัศน์ที่หาดเลยนะ
เออ
เอาโทรทัศน์ลง
เนี่ยไอ้เคย
ไฟอยู่บนมันบ่แห้ง ไฟเฮือนข่อยมันจอดบ่ได้มันปิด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 
เออ
จอดบ่ได้ ขนาดเพิ่นไปมุกแล้วนั่น
ไปไปหมุกบ่
เออเพิ่นไปมุก
ไปอันโอนก็ไป
ไปกันเบิดคน
ตามอนก็ไป
บ่ ไปที่
บ่
โอ้แล้วมันเป็นถนนเป็นถนนไปส่ง
เออ
โทษโทษโทษขอโทษหลาย
เมื่อเตเตสวรรค์นี่พี่น้อง
เนี่ยจะไปแนมด้วยเนี่ย
เป็นหยังแนมเลย
จอดจอด จีช่องจีตากับฝา ตะกี้มันไหลอยู่
แล้วก็แล้วล่ะพี่น้อง
มือเลยนะ กับมือตัวนี้นะ
นะพี่น้องทางนี้ก็ผสมปูนพี่น้องสิไปก่อทางด้านหลังให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ ยังบ่แล้วพี่น้อง เริ่มทำการก่อพี่น้อง น่าจะแล้วมื้อนี้ก่อทางหลังเนาะ เอา <laughs> เดี๋ยวสิไปส่งเลยไปอันนั้นละหมกละ
เฮ้ย อะไร
บ่าววัน
จะบัญชี ฮะ
แผงโทรทัศน์เฮ็ดเอาเองบ่
เพราะตัวแขนโทรทัศน์เอง
เออ
ง่าย
มันบ่หลุดบ่นะบ่าว
โอ้ยบ่หลุดหรอกโทรทัศน์รุ่นใหม่มันเบา แต่ว่าที่
<laughs> บ่ว่าติว่า เออ มันมาจอดพี่น้องนะบ่าว สิไปสั่งปูนต่อบ่เต้ไอ้เต้เอารถมาละปะ พามาสั่งปูนพี่น้อง เอากากระทิงเอาสิมีว่ากากระทิง แต่กาสร้าง มาเบิ่งปูน สั่งปูนอยากได้สั่งเพิ่นอยากได้กากระทิงเนาะเพราะว่า มันดีคักมันบ่แตกบ่ลาวบ่หยัง
ประมาณสองชั่วโมงนะ
ฮะ
ประมาณสองชั่วโมง
ทันอยู่อันถ้าได้ถ้าได้อยู่ติ
ได้บ่เนาะ
คือว่ายังอยู่
ยังอยู่เนาะ เพราะว่าเราบ่มีกรรมกรนะนะกรรมกรไปเกี่ยวเข่ามัน
ดำนา
เออดำนาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยว
ได้อยู่ไหม สองชั่วโมงเนาะ ต้นหนึ่ง เจ็ดแสนแปด เจ็ดแสนแปด มาได้เจ็ดแสนแปด
ซื้อพองน้ำในพี่น้องเท่าไรนี่ไอเต้
สองพันห้าพัน
สองอันห้าพันพี่น้อง
คือว่าเศร้าบาท
สห้าพันซื้อสิบอันนะพี่น้องเด้อนี่ พองน้ำแล้วก็เฮามาสั่งปูนนะพี่น้อง
นะครับครับครับ ล้างถ้วยก็ได้ด้วย
ล้างถ้วย ล้างถ้วย อันนี้เขาสิเดินทางกลับพี่น้องเลยหลังจากสั่งแล้วเพราะว่า กากระทิงเราเคยจะสั่งน้ำเรา
เออสั่งเรา ต้นหนึ่ง
กากระทิงต้นหนึ่ง
สั่งให้ต้นหนึ่งก่อนเนาะบ่พอจะ
สั่งมาเพราะมันใส่บ่หมดมันฮะ เจ็ดแสนแปดสิบ เบิ่งเบิ่งเออเบิ่งอันน่ะ นั่นแหละคอยว่าให้เบิ่งลูกคอยโอนถูกบ่คอยว่า แปดสิบกีบบ่
ครับมาเป็นมือกล้องให้อ้นน้อยคือเก่าพี่น้อง เขาอันลุงมันก็ขึ้น ขึ้นแล้วตัวนี้พานี่พี่น้องพาติดกระบอกแก้ว แบบนี้เลยเนาะ ไล่แบบนี้ก่อนเนาะ ไล่แบบนี้ก็มันนี้ก็ปัดพี่น้อง ใส่เวลานี่ สูงสุดนี่ มือจากพากันมือหนึ่ง เขาอ่ะ
มันบ้างมันบ้างก็ได้อยู่มันหนา
อืม
มันกว้างโพด
มันกว้างเนาะ
กบหนาสิบหนาสิบปลายหนาสิบสอง
หาสิบหาสิบปลายหาสิบ
มันกบหนาสิบมันก็
อืม
สองเส้นมันก็ไว้อยู่นี่มันสามสี่เส้นอยู่
มันหนาเนาะ ใส่หนาเพราะว่า
กบหนา มันก็สิซ่าแน่
พี่น้องเห็นบอกอัน บ้านประตู มันขึ้นมันหนามันอ่ะนะขึ้นสูงพี่น้องเอาว่าอันเออ
ไม้แดงไม้แดงเขาเอาเต็มเลยขนาดสิบสอง
หาสิบสอง
มันคือไม่แค่นะไม่แค่นั้นมันหนาสิบเลย
เวลาโบกก็ได้โบกหนาพี่น้องเพราะว่ามันเต็ม คนละนะคนละพาเลย พาเดียวกันคนละขาง ลุยเป็นลุยมือนี้พี่น้อง โบกนาเนาะก็มัน โบกนะ เนาะพี่น้อง มันนะเนาะมันอะไรนะ มันห่างหลายเนาะ
สี่เส้นเลย
สี่เซน ปูนเขาก็ตอกปัดใส่ปัดใส่ คือกันเบิดบ่เบื้องกันคือกันเนาะ
แม่นมันเบิดแล้วก็ไม่แดงสั่งกันเบิดเลย
ไม่แค้นตัวเบื้องน่ะตัวสองบาน
ทำไม่แค่นะมันก็ ให้แน่อยู่
ข้างในเนาะ
มันเป็นหนาสิบเด้นะ
หนาสิบตัวนี้หนาเท่าไหร่
หนาสิบสอง
หนาสิบสองอืม
เออ
พาเนี่ยก็สำเร็จแล้วพี่น้องพาตัวนี้ละเอียดแล้วตัวนี้ พาเนี่ยก็ละเอียดแล้วตัวนี้ นี่พี่น้อง บานนี่เป็นบานไม้ไม้แดงไม้แดงพี่น้อง แบบเวลาโบกเขาต้องโบกหนาจน แต่พี่น้องปิดเลย ปิดห้อยนี่ หนาสิบสอง พอเฒ่าคนกับ ติดบล็อกแก้วคือเก่าพี่น้องเลย <laughs> งาน งานเป็นกันบล็อกแก้วติดบล็อกแก้วกับกอพี่น้อง
นั่น
ตำเขาตำก้นเขา
ไป
ตำเขาเลิก
ลุยไปลุยพี่น้อง ตัวนี้ก็สิโบกสิโบกนาเนี่ยพี่น้องเพราะว่าวงกบหนาสิบสอง มันห่างกันหลายจากอัน บล็อกหน่อย ปาดขึ้นปาดขึ้น ปูนกับประมาณ สองโมงบ่สอง สิมาส่งวะ ยังพอใช้ได้อยู่เนาะสำนี้เนาะ ได้อยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นไปส่งหลายบอนแน่ สองชั่วโมงวะสิมาส่ง พอดีเลยพักเที่ยง ด้านหน้าพี่น้อง เพิ่นกับพาเฮ็ดกันเฮ็ดเวียกพี่น้องเอาคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง